สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อแม่พี่น้องบรรดาแฟนคลับของเจพลินทั้งหลายค่ะ ตอนเนี้ยเจไม่ได้มาอัปเดตแฟชั่นให้ฟังหรอกนะคะ เพราะว่าเจเนี่ยโดดงานค่ะหนีเจ้านายสุดที่ love ไปดูคอนเสิร์ตสามมิติสุดอลังการของเรา The Winner เอ เอฟ ทั้งหกซีซั่นค่ะ ก่อนที่เจจะเข้าไปดูคอนเสิร์ตตามสไตล์ของเจเนี่ยนะ จะต้องเดินเช็คก่อนว่ามีเจ้าพ่อเจ้าแม่แฟชั่นคนไหนนี่สวยเลิศไปกว่าเจ เจจะไม่ยอมเด็ดขาดค่ะแต่ก็ต้องสยบเมื่อเจเจอคู่สองสี่พี่น้องที่กำลังบรรเลงแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยอุปกรณ์ที่ไฮเทคสนับสนุนโดยการไฟฟ้าแห่งประเทศไทย พอเข้ามาถึงตัวหอเท่านั้นละค่ะคุณผู้ชมค่ะเจก็ต้องตกตะลึงนึกว่ามาผิดงานคิดว่าเป็นงานนิทรรศการป้ายไฟนานาชาติเฉพาะงานเนี้ยรถปั่นไฟที่อยู่หลังเวทีก็ทำงานมอเตอร์แทบไม่เลยละค่ะคุณผู้ชมก็ดูสิคะดูดูดูและเมื่อคอนเสิร์ตเริ่มขึ้นเจก็ต้องสยิวอกสยิวใจเมื่อเจอลีลายั่วสวัสดของหนุ่มมิวสิกขวัญใจเจกับการส่ายบั้นท้ายส่ายแล้วส่ายอีกส่ายเยอะๆทำเอาเจเนี่ยเลือดสูบฉีดตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยทีเดียว จบจากโชว์ของหนุ่มมิวสิกเจยังไม่หมดความตะลึงค่ะเพราะว่าของขวัญชิ้นเบ้อเริ่มย้ำค่ะว่าเบ้อเริ่มเบ้อเริ่ม กับพระเครื่องรุ่นพิเศษที่พ่อหนุ่มชัยยานำมาฝากพ่อกระรอกน้อยอ่ะชัยยาคะองค์นี้เนี่ยเช่ามาจากวัดไหนกันเนี่ย แหม่พอมอบของขวัญกันเสร็จบรรดาพ่อยกแม่ยกก็ยังวิ่งมาคล้องมาลัยมาลัยเงินมาลัยทองกันแบบเต็มที่หนึ่งก็แล้วสองก็แล้วสามก็แล้วแม่เจว่างานเนี้ยกำไรจากการขายบัตรเนี่ยยังไม่เท่ากับที่คล้องอยู่บนคอสองหนุ่มเลยค่ะ แต่ยังไม่จบเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมความพิเศษที่เจนำมาฝากในวันนี้เนี่ยก็โชว์ของน้องนุชคนสุดท้องอย่างสาวซานิที่สร้างความประทับใจให้เจแบบสุดๆเพราะงานนี้เนี่ยชีสปิริตแรงกาทั้งโหนทั้งไต่สลิงแบบไม่ใช่ stand-in แต่อย่างใดโหนเฉยๆจะดูธรรมดานะคะสำหรับชีงานนี้ชีก็เลยขอโชว์สเต็ปแบบขั้นเทพร้องไปโหนไปตีลังกากลางอากาศไปแบบเบาๆอ้าว ติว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 แล้วก็ติว สานิค่ะเจละมึนแทนค่ะ
แล้วมันจะคุ้มไหม ที่มันจะคุ้มไหมลองคิดดูแล้วมันจะคุ้มไหมลองคิดดูสิ
ใจจะขาดแล้วอายใจจะขาดแล้วอาย